สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเป็นการพยากรณ์ดวงของท่านที่เกิดทั้งเจ็ดวันนะคะ แล้วก็เจ้าของคลิปนี้นะคะก็คือท่านที่เกิดในวันอังคารหรือทีมอังคารนั่นเองนะคะ พยากรณ์นะคะวันที่พยากรณ์นั่นคือวันที่ สิบห้า สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั่นเองนะคะ การพยากรณ์นี้จะมีผลประมาณ เจ็ด วันนั่นเองนะคะ ก็นับไปตั้งแต่วันนี้เลยก็ได้นะคะ จนถึงวันศุกร์ที่ ยี่สิบ หรือเปล่านะคะ สิบสี่ สิบห้า นะคะ อืม นะคะ ก็ประมาณหนึ่งสัปดาห์นั่นเองนะคะเนาะ อ่า ทีนี้ค่ะ คงต้องบอกก่อนนะคะว่าการพยากรณ์แบบนี้นะคะ เป็นการพยากรณ์ดวงแบบ general reading นะคะ เป็นการพยากรณ์แบบภาพรวมนะคะ ไม่ได้เจาะจงดวงผู้ใดผู้หนึ่งบุคคลใดบุคคลหนึ่ง เพราะฉะนั้นแล้วอาจจะมีตรงบ้าง ไม่ตรงบ้างเป็นปกตินะคะ อ่า ใดๆก็ตามนะคะ ตัวของคุณเองเนี่ยเป็นผู้กำหนดชะตาชีวิตของตัวของคุณเองนะคะ ไม่ใช่ไพ่ของอาจารย์เป็นผู้กำหนดชะตาชีวิตของคุณซะทั้งหมดนะคะ ขอให้การรับชมรับฟังในครั้งนี้หรือว่าในของอาจารย์ทั้งหมดเลยเนี่ยนะคะ เป็นเพื่อเป็นเพียงนะคะ เพื่อเป็นเอ่อไกด์นำทางนะคะ หรือเป็นแบบ ไกด์ไลน์นะคะ ในการตัดสินใจแล้วก็การประกอบการพิจารณาการตัดสินใจในการใช้ชีวิตนะคะ เพื่อให้ก่อประโยชน์ให้มากที่สุดนั่นเองนะคะ เริ่มกันเลยนะคะสำหรับทีมที่เกิดในวันอังคารนะคะ เขาก็บอกว่าในช่วงนี้เนี่ยทีมอังคารเนี่ยจะเด่นมากๆเกี่ยวกับในเรื่องของการเงิน นะ แต่มันเด่นในเรื่องไหน มันเด่นในเรื่องของการจ่ายเงินนี่สินะคะ การจ่ายเงินมีรายจ่ายเยอะมาก รายจ่ายเรียงหน้าเข้ามาเลย เสียเงินก็ด้วย จ่ายเงินก็เยอะ ช่วงนี้เงินออกเยอะมากแม่นะคะ ระวังจะทะเลาะกับคนรอบข้าง คนใกล้ตัวคุณนะ คนในครอบครัว หรือคนใกล้ตัวคนรอบข้างเนี่ยนะคะ คือแบบคนวันอังคารเนี่ยนะคะ มันมีเส้นดวงที่เกี่ยวข้องกับการเงินอ่ะ การคิดเยอะคิดมากเกี่ยวกับในเรื่องของการเงิน แล้วมัน มันเครียดอะค่ะ มันเลยแบบพลอยที่จะแบบผ่านกับคนใกล้ตัวได้ หรือทะเลาะกันเกี่ยวกับในเรื่องของการเงินได้นะคะ ในช่วงนี้เนาะ แล้วก็วันอังคารเนี่ยในช่วงนี้ก็ต้องระวังนะคะ โรคภัยไข้เจ็บที่เกี่ยวข้องกับไมเกรน การปวดหัว การคิดเยอะคิดมากช่วงนี้นะคะเนาะ เกี่ยวกับไมเกรนหรือว่าการกินอาหารไม่ตรงเวลานะ จะมีในเรื่องของกรดไหลย้อนนะคะ จุกเสียดแน่นกระเพาะนะคะ จุกลามมาจนถึงลิ้นปี่เลยนะ ประมาณนี้หายใจหายคอไม่ค่อยทั่วท้องด้วยนะคะ อาหารไม่ย่อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อาจจะมีแบบท้องอืดท้องผูกท้องเสียกรดแก๊สแน่นในกระเพาะกระเพาะอาหารนะคะ ลำไส้มีปัญหา มีปัญหาเกี่ยวกับลำไส้ ประมาณนี้เลยนะคะ แล้วก็ทีมอังคารลองสังเกตตัวเองดูซิว่าช่วงนี้เนี่ยคุณอาจจะนอนพักผ่อนได้ไม่เพียงพอหรือเปล่านะคะ ทำให้คุณเนี่ยนอนไม่เต็มตื่นหลับไม่เต็มอิ่มนะ หรือหลับๆอยู่แล้วเนี่ยมันแบบสะดุ้งตื่นมาแล้วก็นอนไม่หลับแล้วหรือเปล่าประมาณนี้นะคะ หรือบางท่านบอกหลับยาวแหละจ้านะคะ หลับยาวหลับหลับแหละ แต่ว่าแบบเอ้ยพอตื่นขึ้นมาแล้วมีความรู้สึกแบบมันไม่สดชื่นอะเหมือนมันนอนไม่เต็มอิ่มประมาณนี้นะคะ แล้วก็ เขาบอกว่าคนวันอังคารเนี่ยนะคะ ควรที่จะทำบุญเสริมดวงนิดนึงเพราะว่าหน้าไพ่เป็นไพ่พระเกิดขึ้นนะคะไพ่พระเกิดขึ้นเนาะก็มีในเรื่องของการทำบุญกับพระสงฆ์องค์เจ้านะคะอาจจะเป็นไปลงไปทำบุญที่เกี่ยวกับโรงพยาบาลสงฆ์ก็ได้แต่ถ้าไปแล้วช่วงนี้โควิดเนาะนะคะอาจจะมีในเรื่องของการโอนเงินไปที่วัดพระบาทน้ำพุก็ได้ หรือการช่วยเอ่อเหลือหรือการโอนไปที่เกี่ยวข้องกับโรงพยาบาล สงฆ์อะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ คือดวงคุณเนี่ยจะเด่นมากๆเกี่ยวกับในเรื่องของการให้เสริมดวงอ่ะในช่วงนี้นะคะ เสริมดวงนะคะ เกี่ยวกับการทำบุญที่เกี่ยวกับพระเลยเน้นมากๆการนั่งสมาธิสวดมนต์นะคะ แล้วก็กรวดน้ำอุทิศบุญกุศลเนี้ยให้กับดวงวิญญาณบรรพบุรุษนะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเส้นดวงของท่านที่เกิดในวันอังคารช่วงเนี้ยค่ะ จะมีหน้าไพ่วิญญาณขึ้นมาเนาะ เป็นวิญญาณของผีปู่ผีย่าผีตาผียายหรือเปล่านะคะ เป็นวิญญาณบรรพบุรุษเนี่ยมาขอส่วนบุญหรือเปล่าในช่วงนี้นะสำหรับคนวันอังคารนะคะ ก็ พูดถึงเรื่องของโชคลาภนะคะ ก็พอมีอยู่บ้างนะนะค่อนข้างมีโชคลาภอยู่บ้างนะคะ แต่ทีนี้มันก็ต้องอยู่ที่ดวงของแต่ละคนด้วยนะ บางคนอาจจะแบบไปไม่มีโชคเกี่ยวกับลาภปากอย่างนั้นก็ได้นะคะ บางคนแบบมีโชคเกี่ยวกับในเรื่องของการงานมีงานเข้ามา หรือบางคนอาจจะมีโชคเกี่ยวกับการเสี่ยงโชคการเล่นหวยอะไรอย่างเงี้ยเล่นซื้อลอตเตอรี่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ กับรัฐบาลอะไรอย่างเงี้ยเนาะ <laughs> นะคะ ก็แตกต่างกันออกไปนะคะ แต่ว่าอยากจะให้อะค่ะคือหน้าไพ่เนี่ยนะคะ มันเป็นอันนี้ก็คือดูจากหน้าไพ่มีไพ่ The Key แล้วก็ไพ่ Oracle ด้วยนะคะในการพยากรณ์เนาะมันขึ้นมาเป็นลอตเตอรี่นะคะ หรือเกี่ยวกับสลากนะคะสลากออมทรัพย์อะไรอย่างเงี้ยนะคะเนาะก็ซื้อติดเอาไว้ได้นะคะ แต่ก็ ดวงแต่ละคนไม่เท่ากันนะคะเนาะแล้วก็ในช่วงนี้เนี่ยท่านที่เกิดในวันอังคารก็อาจจะมีเรื่องเกี่ยวกับการจ่ายหนี้ค่ะนะคะโอ้รายจ่ายเรียงหน้ามาเลยอะนู่นนั่นนี่ก็ต้องได้จ่ายจ่ายค่างวดต่างๆ มีในเรื่องของการจัดสรรปันส่วนแบ่งสัดแบ่งส่วน เกี่ยวกับในเรื่องของค่าใช้จ่ายต่างๆด้วยนะคะ แล้วก็มีโอกาสที่จะต้องได้ซ่อมอุปกรณ์สื่อสารนะมีโอกาสที่จะเอ่อมีเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านพังเสียหายหรือเปล่านะคะ จะต้องมีเรื่องของการรีโนเวทหรือการนำเครื่องของเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านไปซ่อม หรือโทรศัพท์คุณอาจจะพังก็เป็นไปได้ในช่วงนี้นะคะ ระวังเกี่ยวกับในเรื่องของสายไฟด้วยนะนะคะ ต้องระวังเป็นพิเศษเลยสำหรับท่านที่เกิดในวันอังคารในช่วงสัปดาห์นี้นะคะ เกี่ยวกับข้องกับในเรื่องของไฟฟงไฟฟ้าในบ้าน ของเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านพังเสียหายสายชาร์จแบตเอ่ยโทรศัพท์มือถือเอ่ยนะคะเอ่อแบตสำรองนู่นนี่มีปัญหานะคะ หรือว่าปลั๊กไฟไฟดับไฟรั่วไฟ spark คอมค้างนู่นนี่ได้หมดเลยนะคะเนาะโอเคค่ะ ก็จบเพียงเท่านี้นะคะสำหรับท่านที่เกิดวันอังคารนะคะ